ต่อไปเป็นข้อสอบ N ปีสามสิบแปดครับบอกว่ากำหนดให้ A เท่ากับไอ้ก้อนนี้มา B เท่ากับไอ้ก้อนนี้มาข้อใดไม่ถูกต้อง เราก็ต้องไปแก้ แออสมการตัวนี้ออกมาก่อนถูกป่ะแล้วค่อยมาเช็คเรื่องเซตอีกทีหนึ่งเห็นไหมเขาจะเอาไปออกข้อสอบยังไงได้หมดเลย A คืออะไรครับ absolute หัวใจมากกว่า C ใจมากก็เป็นไงมากกว่าตัวมากหรือน้อยกว่าตัวน้อยถูกป่ะ อ่ะมากกว่าตัวมากครับ หรือ น้อยกว่าตัวน้อย เพราะฉะนั้น x ก็มากกว่าเก้า หรือคือ union x น้อยกว่าเท่าไหร่เนี่ยย้ายไปก็คือลบหนึ่งถูกป่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ครับมากกว่าเก้าก็ลากไป ลบหนึ่งอยู่นี่ครับน้อยกว่าลบหนึ่งก็ลากไป ได้แล้ว A โอเคเนาะอ่ะตัวนี้ก็เป็นไงครับ ย้ายไปบวกก็ได้ก็จะเป็น root x บวกสาม น้อยกว่าเท่ากับ root x แล้วก็บวกหนึ่งถูกป่ะ บวกทั้งสองฝั่งก็ยกกำลังสองสองข้างได้ครับอ่ะพี่เบิร์ดก็ยกกำลังสองสองฝั่งได้เลย แบบนี้ โอเคป่ะ ยกกำลังสองปุ๊บ root หลุดไปเหลือ x บวกสามอย่างเดียว ยกกำลังสองปุ๊บเป็นไงครับต้องใช้หน้าบวกหลังกำลังสองนะใครจะเป็นเหลือ x บวกหนึ่งผิดทันทีเลยนะเพราะเพราะว่ามันไม่ใช่ root คุมทั้งหมดถูกป่ะกลายเป็นหน้ากำลังสองก็คือ x บวกสองหน้าหลังคือสอง root x บวกหลังกำลังสองคือหนึ่งนั่นเอง โอเคป่ะ x กับ x ตัวนี้ก็เจ้ากัน กลายเป็นอะไรครับ สอง root x มากกว่าเท่ากับถูกป่ะปากปากงับตรงนี้ ย้ายไปลบก็เหลือสอง แสดงว่า root x ก็มากกว่าเท่ากับหนึ่ง ยกกำลังสองสองฝั่งอีกรอบหนึ่งครับ x ก็จะได้มากยกสองนะ x ก็ได้มากกว่าเท่ากับหนึ่งนั่นเอง ยกสอง โอเค ตัวนี้คือ b จะมีคำตอบผิดปนมาไหมบอกได้เลยว่าไม่มีครับเพราะว่าตัวนี้คือบวกทั้งคู่ก็ยกแล้วบวกถูกป่ะตัวนี้ก็คือบวกทั้งคู่ยกแล้วก็ยังเป็นบวกทั้งคู่อยู่ดีโอเคเนาะ แล้วเราก็มาเช็คคำถามกันเอามาเขียนใกล้ๆกัน ลบหนึ่ง เก้า ตัวนี้คือ A ต่อไปมากกว่าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งอยู่นี่ ตัวนี้คือ B อ่าโอเคเนาะ A union B ครับลองดูด้วยตาเปล่า union กันปุ๊บเป็นไงครับ ลบที่ถึงลบหนึ่งฝั่งนี้ถูกถูกป่ะ แต่ฝั่งนี้เป็นไง ต้องเป็นปิดหนึ่งถึงตี้ถูกไหมตัวนี้ผิดครับ อ่า A sec B A sec B เนี่ยคือซ้ำกันคือช่วงนี้ พามก็คือต้องไม่มีช่วงนี้นั่นเองไม่มีช่วงนี้ปุ๊บก็ผิดทันที เพราะว่าอะไรครับตัวนี้คือเก้าถึงตี้ถูกป่ะ ถูกป่ะไม่มีช่วงนี้ก็คือจะต้องไม่มีเก้าถึงตี้นั่นเอง ข้อสามครับ B ลบ A B ลบ A คืออยู่ใน B ไม่อยู่ใน A เอามือปิด A ซะเอามือปิด A ซะก็จะเหลือตรงนี้ ตัวนี้ปุ๊บเป็นไงครับปิดหนึ่งถึงอะไรต้องเป็นเก้าปิดถูกป่ะ ผิดครับ ตอบข้อสี่อ่าทีนี้จะดูว่าเอาข้อสี่ถูกยังไงพี่ก็ลองดูครับ A ลบ B แสดงว่าอยู่ใน A ไม่อยู่ใน B เอามือปิด B ก็เนี่ยเหลือช่วงนี้ลบตีถึงลบหนึ่งเปิดตอบข้อสี่ โอเคป่ะ ไม่ยากไม่ยากต่อไป เอ็น สามแปด เอ็น สามแปด ตัวนี้ขอแก้ เครื่องหมายตัวนี้นิดเดียวจากมากกว่าเท่ากับให้เป็นมากกว่าอย่างเดียวเอาเท่ากับออกไป เดี๋ยวจะไม่มีคำตอบ เดี๋ยวคำตอบมันจะไม่ตรงกับอ่าตรงกับข้อสอบของเขา A คือไอ้ตัวนี้เชื่อมด้วยและและคือ intersect ก็เข้าสุดเลย absolute หัวใจน้อยกว่า C ใจน้อยให้ประกบสองกับลบสอง ก็จะได้ x ก็คืออะไรครับ สามกับ ลบหนึ่งถูกปะ ตัวนี้ก็ได้แล้วลบหนึ่งกับสาม ปิด ปิดและคือ intersect โอเคเนาะคุณไขว้ได้คุณไขว้ได้เพราะบวกทั้งคู่ถูกปะคุณไขว้ไปปุ๊บเป็น absolute x บวกหนึ่ง ถูกไหมตูดจิ้ม absolute ตูดก็จิ้ม absolute แบบนี้ คูณปุ๊บเป็นสองไม่งงเนาะพี่เบิร์ดขอสลับทีเดียวเลย โอเคป่ะ ตัวนี้พี่เอาเท่ากับออกไปแล้วแต่ตัวนี้เท่ากับยังอยู่แหมเอาเท่ากับออกไปแล้วโอเคเนาะแล้วก็ตัวนี้ครับเมื่อเจอเศษส่วนเมื่อไหร่ต้องเน้นย้ำเสมอว่า x ต้องไม่เท่ากับลบหนึ่ง เพราะว่า x เป็นลบหนึ่งปุ๊บส่วนเป็นศูนย์ไม่ได้ไม่ได้โอเคเนาะ ใจน้อยให้ประกบ ประกบด้วยลบสอง เพราะฉะนั้น x ก็ได้เป็นหนึ่งกับเท่าไหร่ลบสามอ่าได้ช่วงนี้มา ลบสามถึงหนึ่งเปิดถูกปะแต่ว่าเป็นลบหนึ่งไม่ได้เอาลบหนึ่งออกไปด้วย แล้วก็เอามา intersect กันครับตัวนี้คือลบหนึ่งปิด ไปจนถึงอะไรจนถึงสามปิด intersect กันก็ได้ช่วงนี้ครับ อ่าซ้ำกันคือช่วงนี้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้คืออะไรเนี่ยช่วงนี้คือตัวนี้ก็คือเซต A ถูกปะคืออะไร ลบหนึ่งเปิดจนถึงอะไรครับจนถึงหนึ่งเปิดนั่นเอง ตัวนี้คือ A เก็บไว้ โอเคป่ะ B ล่ะอ่ะ B ก็สมการแก้ง่ายนิดเดียว ดึง x ออกมาครับตัวนี้เป็น x บวกสอง น้อยกว่าศูนย์ค่าวิกฤตมาเขียนก็คือลบสองกับศูนย์ ช่วงเปิดทั้งคู่น้อยกว่ากับช่วงลบคือตรงนี้คือ B โอเคป่ะ โจทย์หา A intersect B ก็เอามา intersect กันครับ เอามาเขียนตรงไหนดีลบหนึ่งอยู่นี่ ไปจนถึงหนึ่ง หนึ่งอยู่นี่ intersect กันก็คือได้ช่วงนี้ อ่ะเพราะฉะนั้นจะได้อะไรครับก็จะได้เปิดลบหนึ่งถึงศูนย์เปิดนั่นเอง ตัวนี้คือ A intersect B ก็ตอบแบบนี้ ลบหนึ่งเปิดถึงศูนย์เปิดเราเลยตอบข้อหนึ่งครับผม โอเคเนาะไม่ยากไม่ยาก เห็นไหมไอ้ข้อ A เนี่ยเขาจะเอาไป intersect กันก่อนก็ไม่มีปัญหาถูกป่ะแล้วก็ข้อ B ว่ากันไปแก้สมการแล้วก็เอามา intersect กันอีกรอบหนึ่งเห็นไหมแล้วแต่เขาเลยว่าเขาจะออกยังไงแต่ว่าถ้าได้ concept เนี่ยจะทำได้ตลอดนั่นเองทำได้ทุกข้อแหละอ่ะมาดูกันตัวนี้ เออตัวนี้ครับทำยังไงแก้ออกไหม ต้องบอกว่ายังไม่ออกถูกป่ะในการ แก้อสมการพี่เบิร์ตบอกว่าไงนะ ขั้นแรกคือย้ายข้างจัดให้ขวามือสุดของอสมการเป็นศูนย์แล้วแยกตัวประกอบออกมา ถึงแม้จะแยกตรงนี้มาปุ๊บก็ยังแก้ไม่ได้เราต้องย้ายตรงนี้มาลบก่อนเพราะฉะนั้นตัวนี้กระจายเข้าไปให้เรียบร้อยครับ กลายเป็นอะไร สอง เอ็กซ์ กำลังสอง คิดในใจก็ได้เนาะบวก x กับลบ สอง เอ็กซ์ ก็กลายเป็นอะไรครับกลายเป็นลบ x ถูกปะ บวกหนึ่งคูณกับลบหนึ่งกลายเป็นลบหนึ่งและย้ายสองมาลบก็เป็นลบสามนั่นเอง คิดเร็วหน่อยนะถ้าน้องจะค่อยๆคิดก็กระจายเข้าไปแล้วก็ย้ายสองมาลบจะเป็นรูปนี้อ่าลองเช็คดูนะ ตัวนี้ก็เป็น สอง เอ็กซ์ ครับแยกได้ให้แยก ก็เป็นสามก็เป็นหนึ่ง ถูกปะ น้อยกว่าเป็นลบกับเป็นบวก โอเคเนาะ สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบสามลบ สาม เอ็กซ์ กับลบอ่ากับบวก สอง เอ็กซ์ กลายเป็นลบ x จริง ก็จะเป็นลบหนึ่งกับสามส่วนสองครับ ช่วงเปิดน้อยกว่ากับช่วงลบคือช่วงนี้ โอเคป่ะ เรียบร้อย ต่อไป b b พี่เบิร์ดก็ย้ายมาให้มันไม่ติดลบเลยก็เป็น เก้า เอ็กซ์ กำลังสอง แล้วก็ลบสิบหก น้อยกว่าศูนย์โอเคป่ะเพราะฉะนั้น x กำลังสองครับย้ายตัวนี้ไปก็คือ สิบหกส่วนเก้า แบบนี้ ได้เนาะ เพราะว่าเราไม่อยากแยกสองวงเล็บเพราะว่าถ้าเป็นกำลังสองแบบนี้ย้ายไปแบบนี้แล้วถอดรากที่สองสองฝั่ง x ก็น้อยกว่าบวกลบสี่ส่วนสามครับ เร็วกว่า โอเคป่ะเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นลบสี่ส่วนสาม กับสี่ส่วนสาม น้อยกว่าตอบช่วงลบแบบนี้ตัวนี้คือ b ตัวนี้คือ A ตัวนี้คือ B จับมา intersect กัน ถ้าเราขี้เกียจเขียนเราก็เอาไปอยู่ในเส้นเดียวกันเลย ลบสี่ส่วนสามเนี่ยมันคือเท่าไหร่ มันคือลบหนึ่งกว่าๆถูกป่ะ ตัวนี้คือลบหนึ่งแสดงว่าลบสี่ส่วนสามต้องขยับไปอีก แบบนี้ สี่ส่วนสามเนี่ยมันคือ หนึ่งจุดสาม เนาะ ไอ้ตัวนี้คือ หนึ่งจุดห้า ถูกป่ะ แสดงว่ามันต้องอยู่ข้างในนี้ สี่ส่วนสาม ตัวนี้คือ B ถูกป่ะ intersect กันก็คือช่วงนี้ ปึ๊บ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  อ่า เพราะฉะนั้นครับ A intersect B ก็จะได้เท่ากับนี่ ลบหนึ่งเปิดถึง สี่ส่วนสามเปิดนั่นเอง โอเคป่ะ ก็ตอบแบบนี้แหละ อ่า โจทย์มันบอกว่าจะเป็น subset ของช่วงในข้อใด ถ้ามี choice ก็ไปดูนะว่ามันมันอยู่ในช่วงในข้อใด โอเค ตอบครับแบบนี้ เห็นไหม ในการแก้สมการอสมการเขาก็เอาแค่ฟอร์มหนึ่งกับฟอร์มสองตัวนี้มาเกี่ยวข้อง แล้วก็ฟอร์มสอง extra พี่เบิร์ดก็สรุปให้เรียบร้อยแล้วนะ ฟอร์มหนึ่งฟอร์มสองฟอร์มสอง extra รวมถึงลุยโจทย์ข้อสอบเก่าๆที่เขาให้มา ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบ N ข้อสอบ เอ เน็ต แล้วก็ข้อสอบต่างๆนั่นเองเนาะ น้องก็เอาไปฝึกทำให้คล่อง พอเราเข้าใจกระบวนการเข้าใจหลักการเนี่ย ไม่ว่าข้อสอบจะออกแบบไหนมันจะทำได้ทั้งหมด แล้วสุดท้ายเขาจะเอาแก้เซต A แก้เซต B ไปหาเรื่องเซตต่อ หรือจะไปหาผลบวก ไปหาผลคูณ ไปหาอะไรทำได้ทั้งนั้นเลย แล้วแต่คนออกข้อสอบว่าเขาต้องการเช็คอะไรเรา โอเค เดี๋ยวเราไปลุยในการแก้สมการ root แล้วก็อสมการ root แล้วก็ไปลุยในเรื่องการแก้ absolute form สาม สี่ ห้า หก ต่อไปครับผม โอเค ประมาณนี้ครับผม ลุยกันต่อ จบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ดนำมาฝาก ถ้าชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆ น้องๆ อย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊งๆ เพราะเวลาที่พี่เบิร์ดลงคลิปใหม่ มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันที